กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับเกม Life is Strange 2 นะครับผม part ที่ 20 นะ ช่วงนี้ผมไปให้ความสนใจในการทำเพลงแบบ 8D นะ ลองใส่หูฟังดูแล้วจะรู้ว่ามันเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาได้ ไปฟังกันนะ
Karen?
แคเรน โอเคแม่ก็อยู่ตรงนี้ไง ว่าไงลูก บอกให้แม่รู้นะถ้าต้องการอะไร ระวังตัวไว้ด้วยนะลูก
Got it.
โอเคแม่ ขอบคุณครับ
Thanks. We gotta be careful now.
พวกเราต้องระวังตัว
If anything happens,
ถ้าบางอย่างเกิดขึ้นนะ
let me do the talking, okay?
ให้ฉันเป็นคน คุย โอเคไหมพวก
Yeah, of course.
แน่นอนพวก
Let's get this over with.
รีบให้มันจบๆเดี๋ยวนี้เลย
Okay,
โอเค บ้านของลิสเบธอ
Lisbeth's house is right behind the church, so in and out.
ยู่ทางขวา ระหว่างโบสถ์ตรงนั้น รีบเข้ารีบออกเลย โอเค
Okay. And you sure Lisbeth won't have those files on her sister?
นี่นาย แน่ใจหรือเปล่าว่าลิสเบธนะมีไฟล์เกี่ยวกับน้องสาวนาย เฮ้ย ระวังไว้ชอน ตรงนั้นนะมีคนอยู่ทางขวา
Oh, shit.
ฮะ อะไรวะเนี่ย เท่าไหร่แม่
How many?
แค่3น่ะ ผู้ชายกับเด็กฝั่งหนึ่ง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้หญิงน่ะลูก
Got it.
โอเคแม่ ขอบคุณครับ
Thanks. People aren't supposed to come and go around the church once the service is over.
คนส่วนใหญ่ ไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่นะ พวกเพราะว่าการบริการมันจบแล้ว
Better to avoid them if we can.
ต้องหลีกเลี่ยงแล้วแหละ ก็ถูกของไอ้เจคอบเหมือนนั่นแหละ เดี๋ยวแม่งโดนไอ้นั่นน่ะ มันมีปืนน่ะ แม่งเอาชอนแม่ง <laughs> หน้าเละมาเลย เขียว ช้ำดำเขียว
So,
งั้น
did you grow up out of here?
นี่นายเติบโตที่นี่หรือเปล่า
No.
เอ้ย ไม่
In another
อีกสังคมนึงอยู่ทางตะวันออกนะพวก
community back east. When Lisbeth came out here to start Haven Point,
คือ แบบว่าลิสเบธก็ มาเริ่มต้นที่เฮเวนพอยต์
my folks followed her and brought me along.
แล้วพวกของฉันก็แบบตามมาเรื่อยๆนะ
Must have been hard on you.
งั้นก็คงจะยากนะสำหรับนาย
Kinda.
ก็น่าจะ ใช่อยู่นะ
8-year-old how long go to church all day.
8 ขวบกับการอยู่โบสถ์ทั้งวันทั้งคืน โทษทีนะพ่อแม่
Sorry, Reverend. You won't be hiding behind that cross for much longer.
แก ไม่มีทางจะซ่อนอยู่ หลังไม้กางเขนได้เสมอไปหรอก เนี่ยแหละ
Be careful, son.
ระวังตัวไว้นะลูกชาย เจคอบ
Jacob, the service is over.
การบริการจบแล้วเนี่ย
So what are you still doing?
แล้วเองมาทำอะไรที่นี่อีก คุณก็รู้ใช่ไหมครับคุณเดเล็ก
Yeah, I know, Derek. I was
ผมพาเขา มาเดินดูรอบๆนะ
just showing him around. Oh.
โอ้
Okay.
โอเค แล้วจะไปกันที่ไหนนะ
Hey, where are you going?
เราไม่ควรอยู่ใกล้ดีกว่า เดี๋ยวแม่งชิบหาย นี่มันโจรสลัดนี่หว่า โอ้โห โจรสลัดชอน ดีอาส โจรสลัดแบบเม็กซิโก เม็กซิกัน สเปนิช
Karen,
แคเรน ทุก อย่างโอเคหรือเปล่าแม่
everything all right?
คือแบบอย่าห่วงแม่เลย แม่หาที่ซ่อนที่ดีที่สุดนั่นแหละ คือแบบว่าวิวยังดี
Cool.
โอ้เจ๋งเลยแม่
Be careful, though.
ระวังตัวไว้ด้วยนะแม่
You never know.
แม่ไม่มีทางรู้หรอก อ๋อ ขอบใจนะลูก แน่นอน ไม่เรียกว่าแคเรนดีกว่า เรียกว่าคุณแม่ดีกว่า เราชอนมาหาอะไรนะง่วงนอน มันน่ารักกว่าไง เรียกว่าคุณแม่ และแคเรนมันไม่ค่อยให้เกียรติเท่าไหร่นะ เอานั่งไง ผู้หญิงนั่งตรงนั้น ดีละ เดินอ้อมนางมา
Okay.
โอเค
There it is.
ตรงนี้ไง
Looks empty.
ดูว่างเปล่านะ
Let's hope so.
หวังว่างั้นนะพวก
Luckily for us, we never close our door.
โชคดี สำหรับพวกเรานะประตูมันก็ปิด
A closed door is a closed heart, she says.
ปิด ประตูอย่างกับปิดใจอันแสนแคบ นะ จะหัวจะกรอนจริงๆฉัน
Can't believe Daniel really lives in this depressing
แทบไม่เชื่อแล้วว่าแดเนียลอยู่ในบ้านแสนเศร้าขนาดนี้นะ
Okay.
โอเค อ่ะ หวังว่า
I hope they won't on to us.
มันคงไม่ตามเรามานะพวก
Let's haul ass.
หวังว่าอย่างนั้น
Where are the files?
แล้วไฟล์พวกนั้น
Right there,
อ่ะประตูออฟฟิศทางขวามือ
in her office. Of course it's locked.
แน่นอนแม่งล็อก
Her open door speech is just another lie.
เธ อน่ะ ชอบล็อกประตูแล้วก็เก็บไฟล์ไว้ในห้องนั่นน่ะ
We gotta find a way in.
ต้องหาทางเข้าไปให้ได้แม่ง
Fuck. Think there's a key somewhere?
ไม่คิดว่ามีกุญแจหรือเปล่าพวกเฮ้ยบางทีเธอน่าจะแบบ
Maybe she's too cautious not to have a spare set around.
ระวัง ตัวมากเกินไปอาจจะ อยู่รอบๆนั่นแหละ อ่ะงั้นก็หาดูรอบ
<sighs> Whoa.
ๆโอ้
Are you okay, Jake?
นี่นาย โอเคหรือเปล่าเจค
Whoa.
โอ้
Are you okay, Jake?
นี่นายโอ เคหรือเปล่าเจค
Yeah.
แน่นอน
Yeah, no,
คือแบบไม่เชิงนะแบบมันแบบยังไงดีนะ
it's just so full of memories and stuff.
ความทรง จำมากมายแล้วก็สิ่งของน่ะ ออร์แกนถูกต้อง
Did she teach
นี่เธอ สอนแดเนียลเล่นสิ่งนี้เหรอ นะใครไปโบสถ์คริสต์ก็น่าจะรู้นะแต่ส่วนมากแล้วก็ศาสนาพุทธและสาวไทย
I swear,
ฉัน สาบานได้เลยว่าเตียงเนี่ยนะมันดูนุ่มนวลจริงๆเกะ
even your bed looks chirped. Okay.
โอเค
What the?
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
She's completely obsessed with his power.
นี่ เธอล้างสมองเกี่ยวกับเรื่องพลังพวกนี้กับแดเนียลเหรอวะเนี่ย โอ้โหเชื่อในพระเจ้า ความมหัศจรรย์โอ้ยอดเยี่ยมเลยพ่อแม่ เนี่ยกุญแจหยิบมาเลย อันนี้แหละ
Okay.
โอเค
I found a key.
อ่ะฉันเจอกุญแจแล้วพวก
Let's try it.
ดีมากไปเปิดเลย เจคอบเป็นตัวละครที่พูดไวมากเลยนะ
Yeah, that will definitely explain what's going on with Daniel.
แน่นอนนั่น อธิบายได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับแดเนียล นะเปิดเก๊ะมา
Oh, shit.
โอ้แม่งเอ้ย
Looks like the Reverend Mother got to this letter before Jake.
ดูเหมือน ว่าพระแม่จะได้จดหมาย ก่อนไอ้เจคนะ อ๋อไอ้แม่เราเขียนส่งมาหาเจคว่าจะไปเฮเวนพอยต์แต่แม่งไอ้พระแม่มันรู้ก่อน ตายเลย ปวดหัว
What a great fucking family portrait.
ภาพเหมือนครอบครัวโคตรห่วยเลยว่ะ สองคนเขาไม่ได้ว่าครอบครัวหรอกเว้ย
She sure likes to gaze at her own success.
เธอ แน่นอนเลยว่าเธออยากประสบความสำเร็จ แต่คนเราไม่เอามาหากินกันเองหรอก
Don't see anything of interest.
ไม่เห็นอะไรน่าสนใจเท่าไหร่
Hey,
เฮ้ย
I found your letter for Jacob.
นี่ผมเจอจดหมายคือแบบสำหรับเจคอบนะแล้ว
Too bad Lisbeth found it first.
แย่หน่อยนะคุณลิสเบธเจอก่อนแม่
From the mail?
โอ้นี่เธอขโมยมาเลยนะโอ้ผู้หญิงแม่งก็เนาะ
Yeah.
แน่นอนแม่
She checks
เธอเช็คหมดทุก อย่าง
everything that comes and goes into the community.
แล้ว เธอก็รู้ว่าอะไรเข้าออกบ้างในแหล่งสังคมนี้
Does she even believe in any of this?
นี่เธอ เชื่อในเรื่องพวกนี้เลยเหรอเนี่ย Trust in Jesus Christ โอ้กกนแล้วก็
Nothing here.
ไม่เจออะไรเลย กับบราผู้หญิงชุดชั้นใน ชอนไม่ใช่พวกจังไรขนาดนั้นหรอก
Is this Daniel's room?
เฮ้ย นี่ห้องของแดเนียลหรือเปล่า
Yeah.
แน่นอน
Man.
พวก
It's depressing.
นี่มันดูน่าเศร้าจังเลยนะ
Well,
โอ้อย่างนั้นคือแบบว่าลิสเบธก็ไม่ได้เชื่อจริงๆหรอก
Lisbeth doesn't believe in material possessions,
เกี่ยวกับสิ่งล่อลวงอะไรพวกนี้กับ
so
การตกแต่งคือแบบว่าจะตกแต่งให้เหมือนคุกทำยังไงดีนะ
Doesn't mean you need to decorate your house like a prison.
อ่ะ Happy birthday นะแดเนียล
Happy birthday, Daniel.
เฮ้ยแล้วขอบมัน บั๊กมาตอนไหน
Is everything all right in there?
อ่ะช้อนทุกอย่างโอเคหรือเปล่านะ
<sighs> Yes.
โอ้แน่นอนแม่
We're trying to get into her office.
คือแบบพวกเราพยายามเข้าไปในออฟฟิศของเธอ
She's locked it up, so
แล้วเธอก็ล็อกหมดทุกอย่าง เลย
it has to be there.
แล้วมันต้องอยู่ในที่แห่งนี้แน่นอนโอเค
I'll let you know if I see anything unusual.
ลูกอ่ะ เดี๋ยวแม่จะบอกเองถ้าเจออะไรผิดปกติโอเคแม่
Got it.
นะติดต่อกันดีคู่แม่ลูกเนี่ย
Is she forcing him to do this?
นี่เธอ บังคับเขาทำเหรอวะเนี่ย
Why is he accepting all that?
ทำไมมันยอมรับได้ทั้งหมดได้ไงวะไอ้เนี่ยนะ
He looks happy.
เอ้ยนี่เขาดู happy มากเลยนะ โอ้แม่งเอ้ย
Fuck. I can't believe I missed it.
นี่ฉันพลาดไปได้ไงฉันแทบไม่เชื่อเลย
<sighs> Shit.
โอ้แม่ง
People are really all over his power.
นี่คนส่วนใหญ่ก็บ้ากับพลังของเขาหมดแล้ว
<sighs>
เจอแต่ สบถนะ
So much for secrecy.
มากกว่าความลึกลับซะอีก เฮ้ยไอ้ขอบมาขวางแล้วน่ะไอ้ชอนนี่มันชิดฟักขึ้นเต็มคลิปเลยน่ะ
Huh.
น่ารัก จังเลยนะ
They're so cute.
ภาพแฟนสาวของไอ้เนี่ยไม่เบานี่หว่าน้องชายนายเนี่ย
No matter what happened,
จะว่ายังไงก็เถอะนะ
I guess Finn was a real friend to Daniel.
ฉันว่าฟินน่ะเป็นเพื่อนที่ดีแล้วแหละสำหรับแดเนียล ก็จะว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นนะหนังสือเกี่ยวกับแดเนียลเหรอวะเนี่ย
The Book of Daniel. So much for Hot Dog Man.
โอ้โห มากกว่าฮอทดอกแมนซะอีก ตาลิบันนะ
This is quite the change from Power Bear and friends.
นี่มันเปลี่ยนแปลง มากแล้วนะจาก Power Bear แล้วก็เพื่อนของเขา เปิดประตู
Locked, of course.
แน่นอนแม่งล็อกว่ะ แม่งฟังเมทัลทั้งบ้านเลยประตูล็อก
Shit.
เอ้ย บางทีอาจจะประตูบานอื่น
Maybe it opens the other door.
โคตรล้างสมองไอ้เนี่ยเลย อ่ะตู้เสื้อผ้า ชุดสเวตเตอร์ของไอ้เนี่ยนี่ว่ะ ชุด Power Bear
Bet he'd like to have it back.
เขาก็คงอยากจะได้คืนอยู่แหละมั้ง
Once he's out of this
หลังจากที่เขา
mess.
หนีออกจากสิ่งแย่ๆพวกนั้น กระเป๋ายัดตูดได้ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยผ้าขนหนูพ่อนี่ว่ะ อุตส่าห์จะได้ไปปาร์ตี้กับไลล่าแม่งเอ้ย จะได้ไปเจอแฟนเนี่ยมายัดตูดเหมือนเดิมเลย กระเป๋าแบบ teleport แบบโดราเอมอนแล้วไอ้ขอบมายืนตุ๋ยตูดไอ้ตรงนี้วะเนี่ยเอาไอ้โอ้ยไอ้ขอบเฮ้ย bug ก็มีแล้ววะนะ episode 4แล้วนะเว้ย นี่มึงจะมา bug อะไรตรงนี้อีกโอ้โหยอดเยี่ยมเลย เล่นมา3 episode ยังไม่เน่าเท่านี้ยังมาเจอไอ้ขอบตุ้ยตูด เยอะเลยไหนไหนก็อีลาดี เอ้ยอย่าร้องให้มากนะมันติดลิขสิทธิ์เนี่ย ดูซิว่าเราจะเข้าห้องไหนห้องหน้าแหละลองกุญแจดูซิ
Yes,
Yes
that's the one.
อ่ะอันเนี้ยแหละ
<sighs> Perfect.
โอ้ perfect
Whoa.
โอ้
Is this her personal archive or something?
นี่มันเป็นของ ส่วนตัวหรือว่าอะไรบางอย่างนะเฮ้ย
Yeah.
แน่นอนคือแบบว่าเธอเก็บ
She keeps track of everything in here.
หมดทุกอย่างเลยป่ะพวก เฮ้ยของเหล่านี้มันเกี่ยวกับน้องสาวฉันด้วยอันนี้น่ะ
Stuff about my sister must be in this one.
นี่มันจะเก็บหมดทุกอย่างเลยนะ ครับเนี่ยโอเคมันฉันจะได้อะไรบางอย่างแล้ว
Okay, I've got something.
บางอย่างที่เรากำลังมองหาใช่ไหม
Must be what you're looking for. Damn.
เฮ้ยแม่งเอ้ย นี่เธอเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเราวะเนี่ย
She has pneumonia? And for what I get,
แล้วจากสิ่ง ที่ฉันเข้าใจนะลิ
Lisbeth knows
ซาเบธมันรู้
damn well she needs medical treatment.
หมดทุกอย่างแล้วว่าเธอน่ะต้องการยาเฮ้ยนั่นมันอาชญากรรมทั้งนั้นเลยนะว่าเธอมันบ้าแล้ว
That's criminal. She's insane. Look,
เฮ้ยดูนี่สิพวก
she has a file on you too.
นี่เธอมีไฟล์ของนายด้วยนะ
<laughs> You can take a peek
อยากดูก็ดูเลย
and see how she really treats her flock.
อ่ะ อยากรู้ว่าเธอปฏิบัติกับฉันยังไงเฮ้ยพวก
Man,
นี่นายคือแบบว่าทั้งหมดเนี่ย
what's all this? Were you, like,
นี่นายป่วยหรือเปล่า
sick? Conversion therapy?
ฮะ การบำบัดร่วมเพศ
Do they
นี่เขา
wanted to cure you from
อยากให้ นายรักษาจาก
being
การเป็น
Pretty much.
มากเลย
I always showed more interest in boys than girls.
ฉันคือแบบ สนใจในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
They thought I was a freak.
แล้ว พวกนั้นคิดว่าฉันเป็นพวกประหลาด
A sinner.
พวกคนบาปด้วยอ่ะ นี่ก็ปกติเนี่ยอยู่กับชอนไม่เห็นเป็นเกย์กับชอนไม่ตุยตูดเลยเนี่ย เมื่อกี้นี่ว่ะเฮ้ยนี่นาย
Didn't you tell your parents?
บอกครอบครัวนายหรือเปล่า
You kidding?
เฮ้ยนายล้อฉันเล่นหรือเปล่า
They wanted her to do that.
เขา อยากให้ฉันเป็นอย่าง นี้มากกว่านะพ่อและ
Mom and Dad thought I had a demon inside,
ฉันคิดว่าฉันมี ปีศาจอยู่ข้างในแล้วฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
so did I. I
แล้วฉันก็คิดว่า
really did believe I was a sinner,
ฉันเป็นคนบาปด้วย
so I
แล้วฉันก็รู้ว่าฉันต้อง
thought I had to
ชดเชยกับบาปของฉันที่ทำมา
atone for my sins.
บาปอะไรอีกล่ะเฮ้ย
Atone?
ฮะชดเชยอะไร
For what sins?
ฮะบาปอะไรของ นาย
I don't get how they can preach this kind of crap.
นี่ นายน่ะไปเจอกับเด็กพวกนั้น น่ะ
I mean,
คือแบบฉันหมายถึงว่า
you met Finn and everyone.
นายไปเจอกับฟินและคนอื่นๆด้วย
Are they sinners then?
นี่พวกเขาเป็นคนบาปด้วยหรือเปล่า นะเฮ้ยแน่นอนว่าไม่
Of course not. I just didn't know different, Sean.
นี่คือแบบว่ามันแตกต่างนะชอน คือแบบว่าฉันเชื่อใจในพวกเขา
I believed them. Damn, Jake.
เจค
After a few years,
หลังจากหลายปีพวกนี้คือแบบว่า
I
ฉันอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่เลยแหละ
was in a really bad place. I
แล้วฉัน พยายามที่จะทำร้ายตัวเองมาหลายครั้ง
tried to hurt myself. Lisbeth was
ลิสเบธก็ เสียใจมากเลย
very upset. We had a long chat.
แล้วพวกเราก็คุยกันอย่างยาวนานแล้วเธอ
She
ก็บอกว่าฉันควรจะหนีหรือออกไปแล้ว
told me I should leave. Go see the world and figure things out.
คือแบบ ว่าไปเห็นโลก อันแท้จริง คือแบบว่าฉันไม่
I don't really get her, Sean.
เข้าใจในตัวเธอน่ะชอน
But Lisbeth does believe in all of this stuff.
คือแบบ ว่าลิสเบธ ก็เชื่อเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้ ทั้งหมด
I had no clue about your life here.
แต่ ฉันก็ไม่รู้นี่ คือแบบว่าฉันน่ะ
I'm sorry, Jake.
ฉันเสียใจด้วยนะเจค
I'm sorry I brought Daniel here.
ฉัน เสียใจด้วยที่นำพาน้อง ชายมาที่นี่คือแบบ
I was just
ว่าทุกอย่าง
so blown away when I saw what he could do.
มันพังเละเทะ หมดแล้วคือแบบเท่า ที่ฉันทำได้นะ
It was like a real miracle.
เขาเป็นมหัศจรรย์นะคือแบบว่าฉันคิ
I thought I'd found my faith again.
ดว่าฉัน มีความศรัทธาอีกครั้งนะคือ
Instead,
แทนที่ฉัน
I just hurt him.
สุดท้ายฉันก็มาทำร้ายเขา เออ
Then let's make things right.
มันก็ทำให้มันถูกต้องสิ
We just have to get Daniel out of here.
บางทีเราจะพาแดเนียลออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะ
I hope so.
หวังว่างั้นนะ
I mean,
คือแบบว่าฉันต้องพาน้องสาวฉันไปโรงพยาบาลก่อนให้เธอได้ถูกรักษา
I'll get my sister to a hospital, have her treated. <sighs> I hope they'll help her.
หวังว่าจะได้ช่วย เอาเงินเราไปเลยเอาไปไม่ว่า
Keep our money.
เอาเงินของพวกเราไปเลย
For your sister.
สำหรับน้องสาว นายเฮ้ยเธอต้องการ
She needs it. Oh, I can't do that, Sean.
ไม่ฉันทำไม่ได้นะชอน นี่คือ แบบว่ามันเยอะมาก
That's a lot of...
เลยนะเอ้ยพวกเราโอ
We're okay.
เค
It will cover her medical bills.
อ่ะแค่เงินนิดหน่อยเอง
Wow.
ว้าว
Thank you,
ขอบใจนะชอน
Sean.
ชอนลูกอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ
What's up?
อ่ะว่าไงแม่ มีคนมาหาลูกนะไอ้บ้านะที่มากระทืบลูกนะแล้วก็คุยก่อนหน้านี้แล้วคิดว่ามันกำลังมานั่นแหละลูกเฮ้ยไอ้หมอนี่มันอันตรายมากเลยชอนเชื่อฉันเถอะ
This guy is dangerous, Sean. Trust me.
เฮ้ยบางทีแม่ก็มีแผนดีๆนะพาลูกหนีได้แล้วก็ถ่วงเวลานิดหน่อยนะคือแบบว่าอ่ะว่ามา เอาไปเลยแม่จัดไปเลย
Yeah.
อ่ะแน่นอนแม่
See what you can do.
ดูสิว่าแม่ทำอะไรได้บ้างโอเคอ่ะพร้อมไว้เสมอล่ะ
Sean,
ชอน
we gotta hide.
นายต้องซ่อนเดี๋ยวนี้เลย
Now.
เดี๋ยวนี้ ไม่บอกก็ซ่อนไม่งั้นเกมไม่จบ
Hurry up.
หน้าต่างให้เร็วเข้าแม่งเปิดไม่ได้อีกชิบหายเอ้ยเอาโคเซ็ตตู้เสื้อผ้านั่นแหละ
Come on, Sean, we need to hide.
เฮ้ยเร็วสิชอนพวกเราต้องซ่อน มึงนั่นแหละซ่อน มึงจะเดินวนหาอะไรน่ะเฮ้ยพวกถ้า
Man, if he finds us here,
เขาเจอพวกเราที่นี่นะพวกเราชิบหายแน่
we're screwed.
มึงน่ะซ่อนไอ้ขอบ กระโตกกระตากเป็นไก่อยู่ได้ซ่อนสิเพื่อนเฮ้ย นายจะทำเราชิบหายนะเนี่ย ซ่อนไหนหลังประตูเหรอเอา นะซ่อนหลังประตูจริงด้วย เฮ้ยได้ยินเสียงตีนว่ะ นั่นไง มันเข้ามาละ3 2 1 0มันมาแล้ว
Hey, I know you're somewhere in here.
กูรู้ ว่าพวกมึงอยู่ที่นี่นะ เว้ย
And if I find you...
ถ้ากู เจอมึงนะ กูจะตุยดากพวกมึง อันนี้เพิ่มนะ เฮ้ยไม่รู้หรอกมันชื่ออะไร แต่อย่าให้มึงชิบหายนะอะไรหัวร้อนอะไรของเอ็ง หาไม่เจอรับไปร้อนอะไรล่ะ มันกำลังสงสัยอะไรอยู่ เราไม่ไปซ่อนในเก๊ะนั่นหรอกเล็กจะตาย นี่อยู่ข้างหลังนี่เว้ย เอาแม่งมันได้ยินว่ะเอาชิบหายแล้วไงเฮ้ยไม่เอ้ย
Huh?
ฮะ
What?
เชี่ยอะไรวะ
What the fuck is going on?
อะไรวะเนี่ย โอ้รอดมาแม่ช่วยใช่ไหมเนี่ย
Sean,
ชอน
do you think It's gotta be Karen?
นายคิด ว่า นั่นแคเรนแน่นอน
He's gone.
มันไปแล้ว
Let's get out of here.
รีบหนีกันเลย
Oh, man, that was crazy.
โอ้พวกนั้นแม่งโคตรบ้าเลยว่ะ
I really thought he was gonna catch us.
ฉัน คิดว่ามันจะจับพวกเราได้แล้วอ่ะพวกเธอหนีได้แล้ว
Does she read anything else?
นี่เธออ่านทุกอย่างนี้ โอเคงานดี
Yeah.
มากเลยคุณแม่
Nice job.
เฮ้ยเมื่อกี้ติดบั๊กอีกแล้วเฮ้ยทำไมห้องนี้มันติดบั๊กเยอะจังวะ โดยเฉพาะอยู่ไอ้ขอบเลยเอ้ยพวกเราไม่ควรอยู่ที่นี่นะ
Okay, we shouldn't be here. Are you ready?
นี่นายพร้อมหรือยัง Let's go
Yeah.
โอเค
Let's go.
ไปกันเลย เปิดประตูเมื่อกี้จับหน้าต่างเราออกประตูทำไมเนาะ ประตูก็มีเครื่องไม้กางเขน
Look at that.
เฮ้ยดูนั่นสิ
<sighs> Your mom is hardcore, Sean.
โอ้โหแม่นายโคตร hardcore เลยว่ะชอน
Yeah.
โอ้แน่นอนพวก
I guess she is.
อ่ะ น่าจะอย่างนั้นแหละนะ
So we're all good now?
อ่ะงั้นพวกเราโอเคหรือยัง
I'll go get Sarah Lee
เดี๋ยวฉันไปรับน้องฉันก่อนนะแล้วนายไปรับแดเนียล
while you get Daniel.
นะ
Then let's meet up at the car, okay?
คือเราเจอ ที่บนรถโอเคไหมโอเคพวก
All right. You be careful, okay?
อ่ะเจ๋งวะ นะพวกโอเคระวังตัวไว้นะชอน
You too, Sean. Good luck.
โชคดี โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งเจอ part หน้าขอบคุณครับ